จุบเลยห้องน้ำได้นะ
นี่ทุกคน มาเด้อกินข้าวนำแม่เฒ่าเด้อทุกคน
มาเด้อกินข้าวทุกคนกินข้าวแลง ปิ้งปลาต้มหน่อไม้
ข้าวแลงเดี๋ยวเด้อคนเด้อ
ตำมะโถ
สบายดีทุกคนสบายดีตอนแลงๆมื้อนี้ก็มาพบกับ Larnoy saoputhai ตัวดำคือเก่า มื้อนี้นี่เฮาสิมาหลกหญ้าเฮอเข้าทุกคนเอ้ย มาหลกหญ้าเฮอ มาหลกหญ้าเฮอเข้ากับแม่อยู่หน้า Larnoy นี่ หญ้าแก้วหลายทุกคน บรรยากาศตอนแลงๆก็ งามมะลีทุกคนเอ้ย ข้าวเขียวทุ่มอยู่ลมพัดเย็นจะโจ้ย
สบายดีทุกคนวันนี้กาเฮามาหลกหญ้าน้ำเอ้ยเฮา
บอลิงก็มาน้ำทุกคนเออมื้อนี้กะ หน้าแม่กะหลกหญ้าอยู่ สิลงมาหลกหญ้าทุกคนเอ้ย เข้ากับบ่อนดีบ่อนบ่ดีทุกคนบ่อนนี้น่ะน้ำบ่จบแดง เอ็ดขย่อยอยู่ บัดบ่อนนี้ปลาเขียวน่ะ วันนี้เข้าดีทุกคนเอ้ยเข้าดีหญ้าก็ดีนะ นี่ทุกคนหญ้ากะหลายอีหลีทุกคนเอ้ย เฮามาหลกคือนึงแล้วทุกคนเอ้ย หลกตั้งแต่ข้าวยังบ่ทันสูง มาเบิ่งอีบัดนี้ผาหึ่นอีลาหญ้ากะ เป็นกกใหญ่อีละ หญ้าอันนี้นะคือดอกไม้นี่ทุกคนนะ งามอันนี้ เป็นดอกคือดอกไม้ หญ้าเลยอันนี้ หญ้าอันนี้ก็คือเบือข้าวทุกคนเลยนะ อันนี้คือคล้ายๆกับเบือข้าวแต่บ่แม่นข้าวนะ อันนี้มันหญ้า หญ้าคืออันเบือข้าวนี่นะหลายอีหลีเนาะแม่ หญ้าเด้นะหญ้าอันนี้นะ
หญ้าอันนี้มันหลายก็มู่
น้ำบ่ชุบมันเพิ่มเนี่ยนั่นล่ะหญ้าเกิด
นี่ หญ้าอันนี้หลายก็มู่
นะหญ้าอันนี้นะคือข้างในเบือข้าวนะ
เอ้าน้ำบ่ถึง
เอ้ย หญ้าอันนี้หลายก็มู่
นี่หญ้าอันนี้นะ
แต่เงาบักใหญ่
หญ้าเบือคือเบือข้าวนี่นะหลายหลาย หญ้าอันนี้หลายปานนี้ เอาค่ะ
มันหลาย อุ้ย มันน้อยไม่ค่อย
เยอะก็ยากกหา
ลูกเลยห้องน้ำแล้วนะตึกเนี้ยนะ
หัวน้ำละลา
ห้องน้ำป้าไปตรงเนี้ยก็มี
หัวน้ำกระลกไป
เนี่ยกระตุกเนี้ยลูกแต่ว่าคิดตัวหลาย จะว่าเห็นแต่คิดตัวหลาย
เนี่ยได้ยากกว่านี้นะ ยาใบที่เข้าไว้นะ
เข้าแวนก็มี
นะทุกคน ยานั่นนะ
เข้าแวน
แถวนะแถวนะ
หลายเลย
ตะลานดูหลายแห้ง
มันจะไปนะ
หลายแล้วดิเนาะ
มันจะเสียไปกรอบแถวนี้นะน้ำก็ไหล
มาแดดก่อน มาสีแดดจะสองสามมื้อจังมาเจอเบ็ดกบ
เชิญไอ้ไม่ได้มาเชิญ
แม่นเลย สู้โทไล่มาเจอเบ็ดกบแถวนี้ แถวเลาะลงไปทงหน้าแถวนี้
คิดจมเลือดขึ้นมาหมด คำเนี่ยน่าจะมาพูดโหดเลย
ตะเวนจะตกไหม ตะเวนกำลังตก น้อยจังเมิกไปหาผู้โง่ผู้ควาย
เกาะร้านเลย เดี๋ยว
หอดน้ำแร่ลิงเอ้ย
เอาให้กระเตะหอดก่อนดีเอออี
ปลาลาลิง มือหาผู้โง่ผู้ควายปะ แต่ผู้โง่ผู้ควายอยู่หน้าคำแล้ว ตะเวนพาดไปไหมนะ ตะเวนกำลังจะตก ปะพอแล้ว มื้อหน้าจังลกอีลิง
มือหน้ากับมือหน้าจ้ะ
มื้อหน้าจังมาลกอี
หญ้าอันนี้บ่หยาบจำหญ้าอันนี้
เอาหญ้า ก่อนเอาหญ้า
หญ้าอันนี้รกหญ้าที่ลึกเบิด
หญ้ามันขัดก่อน
โอ้ เหมือนแล้ว
เฮาลกมื้อนี้ก็ได้หลายเติบทุกคนเลยแต่บ่แล้วซ้ำนะ คำเร็วตะเวนกำลังจะตกเข้ามื้อหา ผู้โง่ผู้ควายก่อนทุกคนเลย มื้อหน้าจังมาลกอีก มื้อหน้าจังชวนเบาลิงมาลกอีก อยู่หน้าเขาเจ้ามีผักบอนเต้าทุกคนเอ้ย
หลายกว่า
หญ้ากับผักบอนเต้าหลายเลย
หลายกว่าหน้าไอ้วิไลเขาเลิกเขา น้ำนี่มันไหลไปเรื่อยนี่นะ ไหลลงนี่ปะโปะฮะ แตกเลย
ตอนนี้เฮากะมาฮอดเดินหน้าเฮาแล้วทุกคนเอ้ย หน้าควายเฮากะ กินเฟืองอยู่ เฮาสิไปผูกควายก่อนบัดนี้ หำแล้ว ลาลิง บ่ลิงทุกคน แม่เพิ่นกะเมื่อเถงแล้วทุกคนเอ้ย เฮาสิผูกควายกับน้องก่อน เอาผู้ละโตเนาะควายนะ นาบลาไปเอาตัวนะ
เจ็บท้องอี
ควายกับทุกคนเอ้ยแมบน้ำอยู่หนองฮะ เดี๋ยวเฮาบลิงไปเอาตัวนั้น แล้วน้อยสิเอาตัวนี้ทุกคนเอ้ยปั่นกัน แหล่งควายกันจะบนทันทุกคน ผู้พอแต่มาพอแหล่งแมบน้ำเลยทุกคน
แรกควายนี่ก็มีทั้งกวาดเต้า
มีอะไรมันเกิด
หยุดจะสดิน้ำเสมอมาเลย
บอลิงเอาตัวนั้นมาพูดทุกคน เออบอลิงเพิ่นเอาตัวนั้น พูดแหละ ปะไปผู้โง่ปะนี้ลิง โง่อยู่พุ่นแหละทางโหผายผู้โง่ เอาตัวนี้ไปก้อนแล้วจะไป เอาตัวนี้เอาตัวนี้ มาเก็บอยู่พี่เฟิงนะ บ่ฟังเจ้า คือแล้วอีป่องนี้
ไปมัดแรงเลย
มา มาพี่ มา แรงคนอยู่พี่
ไป
มามา
มันห้องตีนมัน ไป ไป
มา เห็ดเพิ่งบ่ออกบ่ลิง บ่ได้เบิ่งบ่
มันเฮาสิ
ผู้โง่แล้วนี่เฮาสิไปอัดไก่ก่อนทุกคนเลย ไก่เฮาจะบ่ได้เกิดมื้อแรกนะ ไก่เฮาเกิดแต่ตอนเช้า เคาะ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  เคาะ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 อย่าเพิ่งรักแห้ง เคาะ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  ไก่อยู่หน้านะเกิดแต่ตอนเช้าทุกคนเลย มื้อแลงเฮาจะบ่ได้เกิด ถ้าไก่อยู่บ้านนะเกิดมื้อเช้ามื้อแลง เพราะว่าอยู่หน้ามันมีบ่อนหากินหลายทุกคนเลย มันจะไปซ่าหากินตาม
เอ้ยไก่เฮาทันได้หมด
สิเด้อ
ไปพู้นแล้ว
ยังอยู่บ่ซ่า เคาะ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  เคาะเคาะเคาะ เคาะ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 แหมเฮาเลย ของอีพอสั่นแล้วเมื่อเว้นนี้บ่แม่ นี่ทุกคนของพอแล้วหน่อยจ้า สิเอามาไว้อยู่บ้าน มืดแล้วเนาะ กินน้ำก่อน กระปูทุกคนเลย ถือแหย่งโพเมื่อเช้านี้ กับกบ นี่ ปลาทุกคนขึ้นมาฮอดเถง แม่ละน้อยอันตะมาโทดินทุกคนเลย ตะไว้เอ็ดก้า เพิ่นว่าว่า มันห้าวแล้วนะสิเอาไว้ทุกคนเลย เสื้อเป่าไว้เอ็ดก้าปุปีหน้า ป้อหลายเลย มันอยู่ห้าวแล้วนี่ทุกคน ก็แก๊กก็แก๊กเลย มาอึทุกคน มาอึ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หน่วย เฮาสิเอามาเฮ็ดตัวหวานหน่วยหนึ่งทุกคนเอ้ย เอามาเฮ็ดตัวหวานกินอยู่บ้าน เอามาอันนี้แหละ นี่ ตอนนี้ก็กำลังสิมืดได้ทุกคนเอ้ย เฮาสิมาเอาหน่อไม้บงหวานเพาะปลูกอยู่นี่ เพาะปลูกอยู่หน้านี้ หน่อไม้บงหวานสองกอทุกคนเอ้ย เฮาจะเอามาต้ม เอามาต้มจ้ำแจ่ว ต้มหน่อไม้บงหวานข้าวหนึ่งก็จืดทุกคนเอ้ย กินดิบก็ได้ แต่ว่ากินดิบมันสิขิว กินดิบก็หวาน บ่ได้ขม เอาหน่อไม้บงมาต้มกินแลงก่อนทุกคนเอ้ย ต้มข้าวเดียวก็ได้กิน เหนียงมัน เหนียงมันก็อ่อนหลายทุกคนเอ้ย เหนียงน้อยบ่เอา หาเอาเหนียงใหญ่มัน ทุกคน กอที่สอง เอาเหนียงมันก่อนทุกคน เหนียงก็อ่อนหลายหลาย หมดได้ทุกคนเลย โกนก็ได้หลายตัวได้อยู่ฝั่งนั้นแน่ เราจะเอาพาส้มมาก่อน เท้ามือคำแล้วทุกคน เบาลิงไปก็ลงน้ำผายจุ้มจุ้มอยู่ หน่อไม้แห้งก็ส้มแล้วได้ทุกคนเลยอยู่พื้นมันนี่เอามือซื้อ เอามือต้มหวาน มือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เพื่อนผู้แรกบันไดกันทุกคนเลย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วทุกคนเลยเฮาสิมาต้มหน่อไม้ก่อน จ้ำปลากินกับตำมะทูจ้ำปลาแล้วจึงตำมะทู จ้ำแล้วเนี่ยทุกคนเลยเฮาจะเอาเกลือมาท่า มาขัง
บ่แม่นบ่อนโคตรออกนะตัวมันยาวนี่น่ะ
นี่ทุกคน
โคตรออกไปชื่อชาวบ้านน่ะ
จ้ามปลากินกับตำปลาทูแซ่บทุกคนเลย จ้ามปลาเค็งมันๆ ปลาเค็งนา ตำปลาทูจังแซ่บถ้ามันกินดิบบ่แซ่บ เบาลิงเพิ่นกะ ใบหน่อไม้ทุกคนเลยเบาลิงเพิ่นมาใบหน่อไม้ โอ้ก็ทุกคน ตำโทกินกับปิ้งปลาก่อนเออเบิ่งปิ้งปลาก่อนสุกแล้วบ่
กินไม่นำบ้านไปทำได้กันมาได้
อู้สุกแล้วทุกคนปิ้งปลาครับกะ เบาลิงเพิ่นกับใบลงไม้แล้วแล้วบ่เบาลิง
เกิดละไม่ได้ละ
นี่ทุกคนปิ้งปลาครับกะสุกแล้ว อาบลา เธอเบาลิงเอาเสื้อถ้วยทุกคนเลย
เดี๋ยวเขาบอกมันหมดก่อน
ปิ้งปู
เป็นแซ่บปะ ซอยซอย
แต่แซ่บบ่เบาลิง
มันจะแซ่บ
แซ่บแน่นอนปิ้งปลาตำมะทูสุดยอดแล้วแหละน้องไม้ต้มผม
ปลาใหญ่
น้องมาแต่ไปก้านทุกคนเลยได้บ่ได้บ่ตุลาปลาโคใหญ่
มาจะเพิ่งใหญ่นะ
สิเลย อู้ได้ปลาโคทุกคน น้องละน้อยไปก้านกับหมานอยู่ได้ทุกคนเอ้ยสาวตุลาเพิ่นไปก้านกับเบ้าดีหลานละน้อยทุกคนเบ้าดีเฮิรนอยู่เครือเฮิรนละน้อยนี่ อู้หมานหมานเนาะ
มันบ่เยอะไปเลยอันนี้นะ แต่สลับอีลามันเยอะแล้ว
ตำมาโทแล้วเฮากะมาจี้มาคิดทุกคนเลยจี้มาคิดจี้พักตำแจ่ว ตำแจ่วจำปิ้งป่า
มาเอาไปเดี๋ยวเลยเบอร์ใส่กระจกเลยเบอร์เอ้ย
ลิงเพิ่นสิแต่งกระโตกได้ทุกคนเอ้ย กินเรียบร้อยแล้ว
กินเป็นแต่เสียบแต่ว่า
นี่ถั่วแจ่วเอาโบ่งเสียก่อน
นี่ ไปเลยไปเลยครับเดี๋ยวไปหรอ
บอลิงสิโจมบ่บอลิงโจมทุกคน
ได้ไหม แซ่บทุกคนแซ่บ
นี่ทุกคน มาเด้อกินข้าวนำแม่เฒ่าเด้อทุกคน
มาเด้อกินข้าวทุกคนกินข้าวแลง ปิ้งปลาต้มหน่อไม้
ข้าวแลงเดี๋ยวเด้อคนเด้อ
ตำมะโถ
อันกินแรงเขาก็มีปิ้งปลาตำมะโถ
ตำมาโทปิ้งปลา ไม้ต้ม
กินครบครบคู่ได้มานี้นะจ้ะ
สุดยอดแล้วแหละทุกคนเลย
แซ่บแซ่บ
บะลิงตุลาโพ ไม่เท่า
มาแล้วคนเข้า มาเลยทุกคนกินข้าว
บอลิงส่วนเลย มาเด้อทุกคนกินข้าวแลงนำกันเด้อ แซ่บแซ่บ
กินข้าวแลงอันนี้ได้ประหารพื้นบ้าน มีตำมะโถปิ้งปลาต้มหน่อไม้ กินข้าวแลงนำกันเด้อ
ช่องปลาไม่เข้านะ เนี่ย
เอาไปทางนี้จับเสร็จให้แล้วตำมะโถมา ทางนี้หน้าหอมมันนี้ กินก็ตำมะโถก็แซ่บตำหุ่งก็แซ่บ
ยำมันเกี่ยวอ่ะ ยำมันเอาดอกนะยำเกี่ยวข้าวอ่ะ หอมช่วยๆยำตอนนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเอ้ย สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย